สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลข รัฐบาลไทย 16 กุมภาพันธ์ 67 ครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขครับพี่น้อง FC หลายท่านก็รอคอยอยู่ครับผม หลัก10ล่างหลักหน่วยล่างครับผมหรือว่าเลขเด่นบนของ พ่อเซียนสุพรรณครับ หน่วยว่างหันกะ เด่นบนเพิ่นเข้าที่3ครับผมแล้วก็มา หลัก10ล่างครับผม เข้าที่0และหลักหน่วยล่างเข้าที่9ครับผมครับ นี่แหละครับผม หลัก10หลักหน่วยล่าง ครับน่าสนใจเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวมาตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะแนวทางเลข พ่อเซียนสุพรรณครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเซียนสุพรรณ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ครับไปรับชมรับฟัง เลขของพ่อเซียนสุพรรณกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
ครับก็มาเชียร์สวัสดีพ่อเซียนสุพรรณครับผม
ครับ สวัสดีครับก้าวมาเชียร์
ครับ เอาพ่อพี่น้อง FC ก็ รอคอยอยู่ครับผมเลขหลัก10หลักหน่วยล่างครับผมหรือว่าเลขเด่นล่างเอาเลขเด่นบน ครับ
งวดที่แล้วว่าเข้านะ
เข้าครับพ่อ เข้า
09คือว่า10หน่วยเนี้ยมันเข้าเลย09
ใช่ครับผม
ข้างบน พ่อก็บอกว่าดับไม่อยู่ไงโค้งสุดท้ายก็เลยให้73ตัวเดียวเลย
ใช่ครับผม
ก็ไอ้ ก้าวมาเชียร์กับพ่อคุยกันนะ
ครับผม
ไอ้สูตร4ตัวพ่อก็บอกไปแล้วแต่มาให้นำเชียร์ลงไอ้ก้าวมาเชียร์ลงใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
เขาดับหมดเลยไง ทีนี้นึกในใจว่าพี่ใหญ่เนี่ย เมื่อ2-3 งวดก่อนเนี้ยเขาก็ดับไม่อยู่
ครับ
งวดที่ผ่านมาพ่อก็คิดว่าดับไม่อยู่
<laughs> ไม่อยู่จริง
คือว่าไอ้ตัวเนี้ยดับ10ใช่นะ เพราะมันของพ่อน่ะมันบวกลบคูณหารแล้วมันได้33 33ตัวเนี้ยคือว่ามันจะดับ10ตัวหนึ่งจะดับแค่10เท่านั้น
มันไปหน่วยเนาะพ่อเนาะ
ไปได้ก็งวดนั้นไงที่พ่อพูดไปว่า6ไม่มาหรอก ก็6มันดับ10แต่หน่วยมันไปได้ไงที่มันออก446นะ
ครับผม
งวดนี้มัน22
งวดนี้22
จะอยู่ไม่อยู่ไม่รู้นะ
2ไปหลัก10ได้
ไปหลักหน่วยได้สองตัวเนี้ย
เอาไปหลักหน่วยได้ครับผม
จะสวยนะสองตัวเนี้ยถ้าอยู่หลักหน่วยจะสวย
ครับ
แต่ งวดนี้มันก็ตัวของมันนี่แหละ แล้วก็ไอ้3ตัวเนี้ยไงไอ้3ตัวเนี้ยที่งวดที่ผ่านมาเนี้ยนะ
ครับพ่อ
ก็เมื่อคืนหรือเมื่อไหร่ไปดูไอ้สูตรร้อยมาลัยของแม่สุพรรณหรืออะไรเนี่ย
แม่บางบัวทอง
ใช่ปะ เออใช่ใช่ เขาทำเหมือนพ่อนี่แหละแต่ไปตกตัวเลขไม่เหมือนกันนะ
อ๋อไปเอาจุดที่ไม่เหมือนกัน
ไอเนี้ยไอ้งวดที่แล้วเนี่ยของพ่อได้678นะ
อืม
ได้678ทีนี้ สี่เซียนชายแดนนะเขาดับ6มันก็จะเหลือ ถ้า8มันดังจัดไม่มาก็เลยเอาแค่7ไง
ที่มาของเจ็ด
ก็เลย73ไปตัวเดียวเลยที่จริงถ้าหากว่า คนมีโชคก็เล่นไปเลย3ตัว
ครับ
6 3 7 3 8 3ก็จบ
ครับ เสียดายเนาะพ่อเนาะ
แล้วก็ <laughs> ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะ
ครับ เอางวดนี้เลยพ่อ
งวดนี้อาจารย์ผู้เขา มาอยู่ในนี้เปล่ามาในคลิปนี้เปล่า
อาจารย์ผู้
ของเขาดับ3ตัวนะ
อ๋อ เห็นน้ำเชียร์ ลงไปตั้งหลายวันแล้วพ่อ
เขาดับ3ตัวนะ
ใช่ครับผม
เอาเลยเข้า
เข้าเรื่องเลยนะพ่อ
เรื่องกัน
<laughs>
เล็กเด่น4ตัวงวดที่แล้วมันได้3
ครับ
4 5 6นะ
ครับ
งวดนี้มันได้9012
9012
แล้วก็ เอาไปจับไอ้ตัวนี้เลยจับกับไอ้สูตรร้อยมาลัยนี้เลย
สุดร้อยมาลัย
ของพ่อ
ของพ่อครับผม
3 4 5
3 4 5
นั่นน่ะมันไม่เหมือนกันใช่ป่ะ
ครับ
เนี่ย มันน่าไหมอย่างเงี้ยมันน่าไหม ทีนี้มันไม่ ไอเนี้ยไอ หวย สละไอเนี้ยหวยรัฐบาลเนี้ยมันไม่ได้ออกวันต่อวันแบบไอลาวพัฒนาใช่ป่ะ
ครับ
ถ้าเป็นลาวพัฒนาเนี่ยเราแก้มือได้เลย <laughs> เราแก้มือได้เลย
<laughs> ครับ
แบบนี้เนี่ยมัน15 วันอย่างเงี้ยมันแก้มือไม่ได้อึดอัด
<laughs>
ถ้าวันต่อวันอย่างลาวพัฒนาเนี่ยวันนี้มันกินก็
ทางนี้ทีไล่ได้นะครับผม
วันนี้ก็ แก้มือได้เลยอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ครับ
ก็จะจับคู่
จับคู่
ตัวนี้เลยนะ
ครับผม
งวดนี้ ให้วิ่ง5ตัวเดียว
วิ่งบน5
5ตัวเดียว
ครับ
นะไปจับ9012นะ
เอา5เป็นหลักไหนพ่อ
5เป็นหลักสิบ
59 50 51 52
มันจะมีแค่51กับ52
ที่เด่น
ที่เรียนจัด
ครับ
แล้วกลับตัวด้วยนะ
ครับพ่อ
กลับตัวด้วย ข้างบนที่มีแค่นี้แหละ
ครับ
ทีนี้ไปล่างเลยไปล่าง
10ล่าง
2 3 4 5 6
2 3 4 5 6หน่วยล่าง
หลัก หลักหน่วยตัดมาแล้วเหลือ3ตัว
ครับผม
5 6 7
5 6 7
ชอบสองชอบสอง
ชอบ2หลัก10
ก็จะมี25 26 27
25 26 27
นั่นแหละ เล็กน้อยชุดนะ
ครับผม
ก็กลับตัวเอา
กลับด้วย นี่นะครับผม
กลัวจะไม่ทันรถเนี่ยวันนี้
ทันพ่อทัน
<laughs> วันที่13แล้วใช่ป่ะ
<laughs> 12พ่อ
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ครับพ่อ ก็มาเชียร์ก็ขอบคุณพ่อเซียนสุพรรณเด้อครับพ่อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงครับพ่อยังไงก็ตามให้พี่น้อง
ครับครับ ครับ
FC เด้อครับผมครับเลขหลักสิบหลักหน่วยล่างครับผมครับ
ครับ พิจารณาเอา
ครับพ่อ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขของพ่อเซียนสุพรรณครับพี่น้องเนาะงวดนี้เด่นบน 9012 เลขร้อยมาลัยตัวประกบมี3 4 5เด้อครับพี่น้องวิ่งบน5เน้น5ครับพี่น้องเนาะจับคู่บน 59 50 51 52กลับด้วยเน้น 51 และ 52 หลัก10ล่าง 2 3 4 5 6 หลักหน่วยล่าง 5 6 7 ครับผม ประกบคู่ 2 5 2 6 2 7 กลับด้วยครับพี่น้องเลขของพ่อเซียนสุพรรณ16 กุมภาพันธ์67 ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาแชร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับพี่น้องถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะ2ตัว3ตัวตรงๆเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ